ข้าเสี่ยวหมิงหมิงในวันนี้วางยาและลักพาตัว ตึงแชยงหัวหน้าสำนักตึงมุงมา ก็เพราะว่าข้ายังต้องการแก้แค้นนาง ข้ายังโกรธนางอยู่ อย่านึกว่าเรื่องคราวก่อนทำให้ข้าใจอ่อน และยอมความนางได้นะ คราวนี้ข้าแก้แค้นตึงแชยง ด้วยการใช้วิชายั่วยวนทำให้นางหลงเสน่ห์และตกเป็นทาสรักของข้า คอยดูเถอะวิชาเต้นยั่วยวนนี้จะทำให้ตึงแชยงต้องกลายเป็นทาสรับใช้ของข้าตลอดไป เสี่ยวหมิงหมิงซะอย่าง ข้าเป็นคนสำนักเบญจพิษจะให้เสียชื่อ จอมยุทธหญิง เจ้าแห่งพิษอย่างข้าไม่ได้หรอกนะ ตึงแชยง หวังว่าเจ้าโดนพิษสงของข้าคราวนี้ คงจะหลงไหลข้าหัวปักหัวปั๊มจนงอหัวไม่ขึ้น ข้าชี้นิ้วให้เจ้าไปซ้ายเจ้าก็ต้องไปซ้าย ข้าให้เจ้าไปขวาก็ต้องไปขวาเข้าใจไหมตึงแชยง ต่อจากนี้การล้างแค้นของข้าก็คือการทำให้เจ้าตกเป็นทาสรับใช้ของข้ายังไงล่ะ ว่ายังไงล่ะแชยง เจอท่าทางเด็ดแบบนี้เข้าไป เจ้าต้องติดพิษของข้าด้วยท่าเต้นกล่อมประสาทที่ทำให้เจ้าต้องหลงไหลข้าตลอดไปยังไงล่ะ จากเนี้ยเจ้าเป็นทาสของข้าซะดีๆโอ๊ยทำไมข้าถึงรู้สึกมึนหัวแบบนี้ ข้ารู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย ก็เจ้าโดนพิษของข้ายังไงล่ะตึงแชยง เจ้าไม่ต้องร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดไปหรอกนะ ข้าไม่อยากจะฟังเสียงครางของเจ้าในคืนนี้ แต่อยากจะบอกให้รู้ไว้ก่อนว่า จากนี้ไปเจ้าจะต้องเป็นของข้าเพียงคนเดียว นี่ข้ารู้สึกมึนๆยังไงก็ไม่รู้ เสี่ยวหมิงหมิง นี่ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง นี่เจ้าพาข้ากลับมาที่สำนักตึงมุงแล้วเหรอ เจ้าหายโกรธข้าแล้วใช่ไหมเสี่ยวหมิงหมิง หมิงหมิงไม่ข้ากอดหน่อยสิ ข้ารู้สึกอยากจะสัมผัสเจ้าจริงๆนะ ไม่ต้องเข้ามาใกล้ข้าและทำดีกับข้านักหรอกนะ ตอนนี้เจ้าเป็นทาสของข้าแล้ว ควรจะรู้ตัวและสำเนียกตัวไว้ให้ดีนะตึงแชยง ไหนเจ้าลองเล่นหมากเป็นเพื่อนข้าหน่อยสิ ได้สิเสี่ยวหมิงหมิง เดี๋ยวข้าจะเล่นหมากเป็นเพื่อนเจ้าเอง ถ้าเล่นหมากเป็นเพื่อนข้า เจ้าก็ต้องยอมแพ้ข้า ในการเล่นหมากกระดานนี้ เจ้าจะยอมหรือเปล่าแชยง แน่นอนอยู่แล้วหมิงหมิง ข้าจะยอมเพื่อเจ้าทุกอย่าง ฝีมือการเล่นหมากของข้า ดูท่าว่าจะสู้เจ้าไม่ได้ซะแล้วล่ะนะ สงสัยว่าตึงแชยงจะโดนพิษร้ายที่ข้าให้นางจนกลายเป็นทาสข้าไปแล้วจริงๆ นี่เจ้าลองกินขนมจากข้าสิตึงแชยง เจ้านี่ดีต่อข้าจริงๆเลย ข้ารู้สึกชอบเจ้ามากจริงๆ ก็แก่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าข้าวางยาเสน่ห์เจ้า มีหรือเจ้าจะไม่ชอบข้า เอาล่ะ ไหนลองดื่มสุรานี้เข้าไปสิ ตึงแชยง ได้สิ สุรานี้เลิศรสจริงๆ ขอบใจนะจ๊ะหมิงหมิง เจ้าทำให้ข้ารู้สึกดีมาก ก็แน่นอนล่ะ ก็เพราะว่าข้าวางยาพิษในสุราที่ทำให้เจ้าหลงเสน่ห์ข้าแล้วก็ต้องตกเป็นทาสข้าตลอดไปยังไงล่ะแชยง จากนี้ไปนางก็เป็นทาสรับใช้ของข้าและคอยตามข้าไปทุกหนแห่งในยุทธจักร ไม่ว่าข้าจะไปดินแดนแคว้นใด ตึงแชยงก็หนีไม่พ้นข้าในที่สุด สมน้ำหน้าจริงๆ สุดท้ายข้าก็ได้แก้แค้นสักที ความแค้นที่ติดอยู่ในอกข้ามานาน ตอนนี้ข้าก็ได้ตึงแชยงมาเป็นทาส เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปสำนักเบญจพิษก่อนที่จะไปที่นั่นนะ ข้าก็แวะมาเที่ยวบ้านเกิดของข้าซะก่อน นี่ตึงแชยงเจ้ารู้จักซะ ที่เนี่ยคือเมืองเก่าที่ข้าเกิดมา หมู่บ้านที่ข้าเคยอาศัยในตอนเด็กๆ ที่นี่น่ะเหรอหมู่บ้านของเจ้า ดูเรียบง่ายแล้วก็ดูสงบมากๆเลยนะ ข้าเพิ่งเคยมากับเจ้าเป็นครั้งแรก อยากจะทำความรู้จักที่ที่เจ้าอยู่ในตอนเด็กๆน่ะ ดีใจที่เจ้าพาข้ามานะ หมิงหมิง เจ้าไม่ต้องทำเป็นพูดดีกับข้าหรอกนะ ข้ารู้ว่าที่เจ้าพูดดีกับข้าก็เป็นเพราะว่ายาเสน่ห์แน่ๆ ข้าจะปล่อยนางไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้ยาเสน่ห์ที่ข้าวางไปหมดฤทธิ์ ข้าก็ต้องคอยป้อนยา ซึ่งเป็นยาพิษสะกดใจให้นางกินอยู่เรื่อยๆ ไม่อย่างนั้นน่ะ ตึงแชยงอาจจะรู้สึกตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้านางรู้ว่าข้าให้นางมาเป็นทาสรับใช้ โดยการใช้ยาเสน่ห์วางยาสะกดจิตใจนาง ให้นางยอมรู้สึกดีและหลงใหลในตัวข้าขนาดนี้ ตึงแชยงรู้เข้าก็คงจะโกรธข้าถึงกับอยากจะฆ่าข้าเลยทีเดียว แต่ศิษย์สำนักเบญจพิษอย่างข้าในตอนนี้ไม่เหมือนกับหัวหน้าสำนักตึงมุงอย่างเจ้าหรอกนะตึงแชยง ในเมื่อเจ้ายอมเป็นทาสข้าแล้ว ข้าก็จะไม่ให้เจ้ากลับไปที่สำนักตึงมุงอีก และนี่แหละคือการแก้แค้นของข้า เจ้าจูบข้าสิ และเจ้าก็จะได้รู้ว่า ยาพิษที่เคลือบอยู่บนริมฝีปากของข้าน่ะ มันทำให้เจ้าหลงไหล จนหัวปักหัวปำขนาดไหน ลองดูสิ ตึงแชยงที่เคยเป็นแต่หัวหน้าคนและใช้แต่อำนาจอย่างเจ้า สุดท้ายก็ต้องตกเป็นลูกน้อง ใต้อานัตของข้าและเป็นเบี้ยร่างของข้าตลอดไป สะใจจริงๆ แต่ความแค้นครั้งนี้ เมื่อข้าได้แก้แค้นแล้วก็สาสมแก่ใจ แต่ต่อไปข้าจะทำยังไงกับนางต่อดี มีนางอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดนะ หรือว่าข้าจะต้องแบกนางไปทั่วยุทธจักรแบบนี้ตลอดไป ตึงแชยง ข้าจะทำยังไงกับเจ้าดีนะ แล้วก็ค้างคืนมาด้วยกันคืนหนึ่งแล้ว อากาศที่หมู่บ้านนี้ดีจริงๆ มีหน้าล่ะ เจ้าถึงเติบโตมาได้อย่างงดงาม หมิงหมิง วันหลังเจ้าพาข้ามาที่นี่บ่อยๆก็ได้ ข้าชอบธรรมชาติที่นี่มาก และหมู่บ้านที่นี่ก็สวยงามนะ ข้าอยากจะหาอะไรกินซะหน่อย เราไปหาอะไรกินกันในหมู่บ้านดีไหม ก็ได้ตึงชัยยง เดี๋ยวข้าจะไปซื้อสุราหาที่เจ้าเอง เดี๋ยวเจ้ารออยู่แถวนี้ก่อนก็แล้วกัน ข้าจะไปหาอะไรให้เจ้ากินนะ เจ้าดีต่อข้าจริงๆ หมิงหมิง ข้าได้รู้จักเจ้าในมุมที่ข้าไม่เคยได้รู้จักมาก่อน ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกยังไงกับข้า ข้าก็อยากจะบอกเจ้าว่า เจ้าเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่ง ไม่ต้องใส่ใจเรื่องอดีตของพวกเราให้มากนัก ข้าเต็มใจที่จะอยู่กับเจ้า ตลอดเวลาที่เจ้าต้องการ เจ้าไม่ต้องทำมาเป็นพูดดีหรอก ข้ารู้ว่าที่เจ้าอยู่กับข้า ก็เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยข้าเอายาเสน่ห์ให้เจ้ากิน และข้าร่ายรำโปรยเสน่ห์ทำให้เจ้าต้องหลงไหลข้าทุกอย่างก็เป็นเพราะยาพิษที่ข้าให้เจ้าก็เท่านั้นแหละ หลังจากที่ข้ากับตึงแชยงหาอะไรกินด้วยกัน ข้าก็เห็นว่านางหน้าซีดเซียวไป ตึงแชยงนี่เจ้าเป็นอะไรไป ทำไมเจ้าดูเหมือนจะเป็นลมเลยล่ะ เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า สีหน้าเจ้าดูไม่ดีเลย เจ้าดูซีดเซียวไปนะ หมิงหมิง ข้าก็ไม่รู้ว่าข้าเป็นอะไร ในตอนนี้ข้ารู้สึกเวียนหัวมาก ราวกับว่าข้าจะถูกยาพิษ จากอาหารที่กินเข้าไปอย่างนั้นล่ะ มีคนวางยาข้าหรือเปล่า ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าปวดหัวเหลือเกิน และข้าก็ปวดท้องด้วย อาจจะมีคนวางยาพิษเจ้า ดีนะที่ข้าไม่ได้ดื่มสุราไหนั้นไปตะกี้นี้ เอาอย่างนี้เดี๋ยวข้าจะไปสืบดูก็แล้วกัน ว่าในหมู่บ้านเนี่ย มีคนสะกดรอยหรือนักฆ่าที่รอบทำลายพวกเราหรือเปล่า ได้สิหมิงหมิง เดี๋ยวข้าจะรอเจ้าอยู่ตรงนี้แล้วกัน ข้าเดินไม่ไหวแล้วอะ แถวนี้มีคนที่น่าสงสัยอยู่จริงๆด้วย หรือว่าจะเป็นบัณฑิตคนนี้ที่วางยาใส่อาหารของเรา นี่ออกไปเดี๋ยวนี้นะ เจ้ามาทำอะไรล่อๆแถวนี้เนี่ย เจ้าบัณฑิต ข้าได้กลิ่นหอมๆ ดูเหมือนว่าจะเป็นกลิ่นตัวของแม่นาง ข้าก็แค่มาดมๆเท่านั้นน่ะ โอ้ยเจอไอ้หนุ่มบ้ากามซะได้ ทหารสองคนนี้ก็น่าสงสัยแต่งตัวแปลกๆ หรือพวกเขาจะเป็นคนร้ายที่สะกดติดตามข้ากับแชยงมา ดูหน้าตาของพวกมันไม่น่าไว้ใจเอาซะเลย แล้วทำไมมันหน้าเหมือนกันขนาดนี้ หรือว่าสองคนนี้จะเป็นพี่น้องฝาแฝดนักฆ่าในยุทธจักรที่เลื่องลือกันมา ว่าพวกเขาชอบล่าฆ่าหัวคน ถ้าเขารู้ว่าข้าพาตึงแชยงหัวหน้าพรรคตึงมุงมาที่นี่ พวกเขาอาจจะต้องการฆ่าหัวของตึงแชยง ก็เลยวางยาในสุราที่นางดื่มเข้าไป ต้องเป็นแบบนั้นแน่ๆ ถ้าเช่นนั้นแล้วข้าจะจัดการเจ้าสองคนนี้ซะเลย นี่นะวิชาเบญจพิษของข้า จากนั้นข้าก็ได้ต่อสู้กับชายทั้งสองคน และทำให้มันยอมสารภาพมาว่าพวกมันได้วางยาพิษในไหสุรา ข้าจึงมาดูอาหารที่ข้าซื้อไปให้ตึงแชยงกิน และมาตรวจสอบไหสุรากับอาหารปรากฏว่า ทุกอย่างมีพิษจริงๆ ถึงข้าจะไม่ได้กินเข้าไป แต่ตึงแชยงกินเข้าไป ทำยังไงดีล่ะ ข้าปล่อยให้นางตายไม่ได้ด้วยสิ ข้ารู้สึกร้อนใจจนที่ต้องเดินทางไปปรึกษากับศิษย์พี่ และแม่นางคนนี้ก็มีนามว่าศิษย์พี่ใหญ่จี นางเป็นศิษย์พี่ใหญ่ของข้า แต่อยู่คนละสำนักกัน พี่จี ข้าอยากจะมีเรื่องรบกวนท่านซะหน่อยนะ จะมีเรื่องอะไรเหรอหมิงหมิง ถึงได้มาถึงที่นี่ พี่ไม่เจอหน้าเจ้าตั้งนานแล้ว นึกว่าเจ้าจะไปทำอะไรหาเรื่องใครอยู่ที่อื่นซะอีก จะมีธุระอะไรมาหาพี่จะต้องมาขอความช่วยเหลือจากพี่แน่ๆ พี่จีเนี่ยรู้ดีจังเลยนะ คือว่าข้า อยากจะมาขอยาถอนพิษ ที่สามารถจะใช้ถอนพิษได้แทบทุกชนิดน่ะ ท่านอยากจะได้อะไรก็บอกข้ามาเลย ข้ายินดีจะจ่ายเต็มที่ เพื่อที่จะแลกกับยาถอนพิษนั้น หมิงหมิง ข้าไม่ได้อยากจะขออะไรจากเจ้า แต่ถ้าเจ้าอยากจะได้ยาถอนพิษจริงๆ แม้ว่าข้าไม่รู้ว่าเจ้าเอาไปใช้ทำอะไร แต่ข้าคิดว่าเจ้าต้องเอาไปใช้เพื่อคนที่เจ้ารักแน่ๆ เจ้าก็รู้นะหมิงหมิง ว่าพี่มีญาณหยั่งรู้ และสามารถจะทำนายอนาคตได้ บอกตามตรงคู่ชีวิตของเจ้า กำลังเดือดร้อน พี่ยินดีที่จะให้ยาถอนพิษไป แต่เจ้าต้องทำอะไรพี่อย่างหนึ่ง แค่ต้องไปช่วยคนคนหนึ่ง เพราะข้าปล่อยให้นางตายไปไม่ได้ก็เท่านั้น ข้าทำผิดต่อนาง ข้ายอมรับ ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ ถ้าไม่รีบได้ยาถอนพิษกลับไป นางจะต้องแย่แน่ แล้วข้าจะต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต ถ้าอย่างนั้น เจ้าก็เต้นให้ข้าดูก่อน จีทำไมต้องเรื่องมากอย่างนี้ด้วย เอาแบบนั้นก็ได้ ข้าไม่มีเวลามากนัก เต้นก็เต้น รีบให้ยาถอนพิษมาเร็วเข้า ได้สิ ในเมื่อเจ้าเต้นให้ข้าดูแล้ว ข้าก็รักษาสัญญา จากนั้นข้าก็รีบกลับมาหาตึงชัยยง นี่ยาถอนพิษเจ้ากินซะสิ ที่จริงข้าใช้ลมปราณขับพิษออกจากร่างกายแล้วล่ะหมิงหมิง ไม่ได้หรอก พิษนั้นมันร้ายแรงมากนะ ถ้าเจ้าไม่กินยาแล้วก็ เจ้าอาจจะตายภายใน10 วัน ถึงเจ้าจะมีวรยุทธ์แก่กล้าเท่าไหร่ แต่ก็เอาชนะพิษพวกนั้นไม่ได้หรอกสองนักฆ่าสองคนนั้นมันอันตรายมากเลยนะ นี่เจ้าเป็นห่วงข้าขนาดนั้นเลยเหรอหมิงหมิง ข้ายังไม่ทันเป็นอะไรเลย เจ้าก็เห็นว่าข้าสบายดี ไม่จริงหรอก เจ้าจะสบายดีได้ยังไง เจ้าโดนพิษนะ ดูเจ้าจะเป็นห่วงเป็นใยข้าจังเลย ก็แง่ละสิ ก็เพราะความจริงข้าวางยาพิษเจ้าก่อนหน้านี้ และเจ้าโดนมาโดนพิษอีก แสดงว่าเจ้าถูกพิษถึงสองอย่างซ้อนกัน ถ้าเจ้าไม่ยอมกินยาถอนพิษ เจ้าจะไม่มีวันได้อยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแล้วนะ แชยงกินเข้าไปสิ ถ้าข้าบอกว่าข้าโดนพิษแค่อย่างเดียวและสามารถจะขจัดมันออกไปได้แล้วล่ะ ข้าจะกินยาถอนพิษก็ได้ แต่ข้าอยากจะขออะไรเจ้าสักอย่าง เจ้าอย่าเพิ่งพูดพร่ำทำเพลงเลย เจ้ารีบกินมันเข้าไปก่อนที่เจ้าจะตายนะ ถึงอย่างไรข้าก็ไม่อยากให้เจ้าตายจริงๆ เจ้าไม่อยากจะให้ข้าตายขนาดนั้นเลยเหรอ ข้าถูกพิษแค่นิดเดียว ตอนนี้ก็สามารถขับมันออกไปจากร่างกายได้แล้วเนี่ย เพราะข้าโดนพิษของนักฆ่าสองคนนั้นแค่อย่างเดียว ทำให้ข้าสามารถจะขจัดมันออกไปได้ เจ้าหมายความว่ายังไง ข้าบอกแล้วไงว่าความจริงข้าวางยาพิษเจ้าถึงสองอย่างด้วยกัน ก็คือข้าโปรยเสน่ห์เจ้าแล้วก็ใช้ยาพิษสะกดใจกับเจ้า ผ่านริมฝีปากของข้าและท่าเต้นโปรยเสน่ห์ของข้ายังไงล่ะ ทำให้เจ้าต้องหลงใหลและตกเป็นทาส ข้าให้ยาถอนพิษกับเจ้า เพื่อให้เจ้าตาสว่าง จากนี้เจ้าไม่ต้องมาเป็นทาสข้าแล้ว ความแค้นระหว่างเราก็ถือว่าจบและยุติกันเท่านี้แล้วกัน ไม่ใช่หรอกหมิงหมิง ความจริง ข้าไม่ได้โดนพิษของเจ้าตั้งแต่แรกแล้ว แต่ข้าโดนพิษของนักฆ่าสองคนนั้น สำหรับข้าก็แค่พิษเล็กน้อยเท่านั้น เอาล่ะเพื่อความสบายใจข้าจะกินยาถอนพิษของเจ้าก็ได้ แต่ข้าอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเจ้าไม่ได้สะกดอะไรข้าเลย และจิตใจของข้าที่ยอมมาอยู่กับเจ้าก็เป็นเพราะความเต็มใจของข้าเอง
นี่เจ้าพูดอะไรอะแชยง เจ้าโกหกข้าเหรอ
ข้าไม่ได้โกหก นี่เป็นความจริง
และทำไมเจ้าถึงทำแบบนั้นล่ะ ข้าทำให้เจ้าต้องตกเป็นทาสข้าเลยนะ ข้าเกือบจะฆ่าเจ้าด้วย นี่เจ้ายกโทษให้ข้าอย่างนั้นเหรอ ทำไมเจ้าถึงเล่นละครตามข้าล่ะ ทั้งที่ข้าจะทำร้ายเจ้าแท้ๆ
เจ้าจะทำยังไง ข้าไม่รู้หรอก และข้าก็ไม่สนใจว่าเจ้าจะทำร้ายหรือคิดร้ายกับข้าหรือเปล่า แต่พอข้าได้อยู่กับเจ้า และข้าได้ลองพิสูจน์ใจตัวเองดู ข้าก็พบว่าข้ามีความสุขที่ได้อยู่กับเจ้าหมิงหมิง ในอดีตที่เป็นเรื่องความแค้นระหว่างเรา ข้าขอโทษและขอให้เจ้ายกโทษให้ข้าได้ไหมต่อจากนี้ ถ้าเจ้าอยากไปสำนักตึงบุงเมื่อไหร่ สำนักของข้าจะต้อนรับเจ้า และถ้าเจ้าอยากฝึกวิชาของสำนัก ข้าจะเป็นคนสอนเจ้าเอง ข้าจะเป็นครูให้เจ้า ตกลงหรือเปล่า นั่นก็เพราะว่าข้าชอบเจ้ายังไงล่ะหมิงหมิง
นี่เจ้าพูดจริงเหรอตึงแชยง นี่เจ้าชอบข้าเหรอเนี่ย แล้วทำไมข้าถึงจู่ๆก็หยุดเต้นไม่ได้เลยล่ะ ทำไมข้าหยุดเต้นไม่ได้เลย
นั่นก็เพราะว่าข้าวางยาพิษใส่น้ำที่เจ้าดื่มเมื่อคืน น้ำดื่มที่เจ้าไปตักมาจากแม่น้ำแถวๆนี้ ความจริงข้าใส่ยาห้ามโกหกเข้าไป ถึงแม้เจ้าจะพูดไม่ได้ว่าเจ้าชอบข้าหมิงหมิง แต่พอกินยานั้นเข้าไปแล้ว ก็ทำให้ท่าทางกิริยาท่าทางของเจ้าเนี่ยแสดงต่อข้าด้วยความรัก เจ้าถึงหยุดเต้นแบบนี้และหยุดยั่วยวนข้าไม่ได้ยังไงล่ะเสี่ยวหมิงหมิง เจ้ายอมรับมาซะดีๆว่าเจ้าก็ชอบข้าเช่นกัน ถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าลองหยุดเต้นด้วยตัวเองให้ได้ก่อนสิ เจ้าถูกยาของข้าไปแล้ว เจ้าไม่มีวันจะเลิกยั่วยวนข้าได้หรอกนะ
นี่จะพูดความจริงเหรอตึงแชยง ข้าไม่ยอมนะ ให้ยาถอนพิษกับข้าเดี๋ยวนี้ ทำอย่างไรก็ได้ข้าหยุดเต้นน่ะ ข้าบอกให้เจ้าช่วยข้ายังไงล่ะตึงแชยง ถ้าเจ้าไม่เอายาถอนพิษให้ข้า จากนี้ข้าจะแค้นเจ้าไปตลอดนะ